ฤทธิทักษ์ คุณพ่อเด่นพงษ์ฤทธิทักษ์ ท่านถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ณ บ้านหัวดอนชาติ ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อนายน้อยอิน คุณแม่หนาฤทธิทักษ์ มีพี่น้องร่วมกัน เก้า คนดังนี้ หนึ่ง นายเด่นพงษ์ฤทธิทักษ์ ผู้วายชนในขณะนี้ สอง นางเย่งสมพาน สาม นายศรีสินฤทธิทักษ์ เสียชีวิตแล้ว สี่ นางนิ่มนวลกาสิงห์ ห้า นายเสกสิทธิ์ฤทธิทักษ์ หก นางแต้มชัยน้ำอ้อม เจ็ด นางวิราพรพรพรหม แปด นายสุวิทย์ฤทธิทักษ์ และเก้า ท่านผู้ใหญ่ร่วมชิดฤทธิทักษ์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนประปาหมู่ที่สิบหก การศึกษา คุณพ่อเด่นพงษ์ฤทธิทักษ์เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนวัดบ้านหัวดอนชาติ หลังจากนั้นก็ได้ออกมาช่วยครอบครัวประกอบเกษตรกรรม ทำมาค้าขายเรื่อยมานะครับ ชีวิตการครองเรือน คุณพ่อเด่นพงษ์ฤทธิทักษ์ เมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยที่จะมีเหย้ามีเรือน ท่านได้สมรสกับคุณแม่สังคมฤทธิทักษ์ และให้กำเนิดบุตรธิดาด้วยกันรวมสามคนดังนี้ หนึ่ง ดาบตำรวจทวีวัฒน์ฤทธิทักษ์ สมรสแล้วมีหลานปู่จำนวนสองคน สอง ดาบตำรวจสุรัตน์ฤทธิทักษ์ สมรสแล้วมีหลานปู่จำนวนหนึ่งคน และสาม นางสาวเรืองรักษ์ฤทธิทักษ์ หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด สมรสแล้วมีหลานตาจำนวนสองคน ชีวิตการทำงานและอุปนิสัยนะครับ ในการดำเนินชีวิตในสังคมและครอบครัว ท่านก็ดำรงตนเฉกเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไป ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ท่านจะให้ความร่วมมือกับสังคมส่วนรวมด้วยดีตลอดมา ท่านและครอบครัวของท่านรักในอาชีพค้าขายนะครับ ท่านจะหมั่นอบรมพร่ำสอนให้ลูกหลานประกอบอาชีพสุจริต สั่งสมคุณงามความดี และให้เป็นคนดีของสังคม พามีน้ำใจไมตรีที่มีต่อลูกหลาน ญาติมิตรทุกคนนั้นย่อมเป็นที่ประจักษ์แก่ใจทุกคนแล้ว ประวัติการเจ็บป่วย คุณพ่อเด่นพงษ์ฤทธิทักษ์ ท่านก็เป็นบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง จนเมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ท่านมีโรคประจำตัวนะครับ ลูกหลานต้องพาพบแพทย์ตามตารางนัดหมายตลอดมา ซึ่งอาการต่างๆก็พอทรงตัวอยู่ได้มาเป็นระยะเวลาหลายปี สามารถทำงานต่างๆได้ตามปกตินะครับ จนกระทั่งเมื่อช่วงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คุณพ่อเป็นแผลที่ขานะครับ ลูกหลานก็ได้นำส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอ และคุณหมอก็ได้ส่งต่อไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดตามลำดับนะครับ ในห่วงระยะเวลานั้น คุณหมอก็ได้พยายามเยียวยารักษาอย่างสุดความสามารถ แต่ตลอดระยะเวลาเหล่านั้น อาการของคุณพ่อเด่นพงษ์ ไม่สนองตอบในทางที่ดีขึ้นต่อการรักษาเลย มีแต่ทรุดลงตลอดเวลา จนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ของวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณพ่อเด่นพงษ์บุพการีผู้มีพระคุณยิ่งของครอบครัวฤทธิทักษ์ ได้จากไปด้วยอาการอันสงบ ยังความเศร้าโศกเสียใจและอาลัยให้กับลูกหลานญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง รวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี จากความรู้สึกของลูกหลานทุกคน ประมวลสรุปได้ว่า เจ็ด ตุลาที่ผ่านมาพาหวั่นไหว ฤทธิทักษ์บ้านเราต้องเศร้าหมอง เมื่อคุณพ่อจากไปอาลัยคอง ได้แต่มองภาพถ่ายใจอาวรณ์ คือคุณพ่อเด่นพงษ์ฤทธิทักษ์ งานประจักษ์ฝากไว้เป็นอนุสรณ์ จากวันนี้ต้องพากจำจากจร ไปพักผ่อนเมืองสวรรค์อันอำไพ เจ็ดสิบสอง ปีที่ชีวิตสถิตโลก ท่านมอบโชคมอบรักฝากใจให้ รำลึกถึงพระคุณอบอุ่นใจ เราทุกคนนั้นอาลัยในวันนี้ จากความดีที่พ่อสร้างอย่างต่อเนื่อง คุณพ่อคงรุ่งเรืองประเทืองศรี ณสวรรค์ชั้นฟ้าบรรดามี สมบุญที่พ่อสร้างสรรค์ทุกวันมา กราบขมาน้อมอาลัยใจคิดถึง และซาบซึ้งความดีสุดมีค่า พ่อเด่นพงษ์ฤทธิทักษ์หลักศรัทธา ขอบูชาพระคุณท่านนิรันดร